สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ NavyJourneySpecial ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับสถานที่ที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ท่าช้างวังหลวงค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ใจกลางกรุงนะคะ ที่ได้ประสานกลิ่นอายของประวัติศาสตร์กับความทันสมัยอย่างลงตัวค่ะ และก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกับศิลปะกว่า 200 ปีที่ท่าพิพิธภัณฑ์กันด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปกันเลย ภายในท่าช้างวังหลวง มีพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีชื่อว่าท่าพิพิธภัณฑ์ ซึ่งก่อตั้งโดยคุณกรกมลและคุณพิริยาวจิตพันธ์ คู่สามีภรรยานักสะสมศิลปะ ที่มีคอลเลกชันส่วนตัวกว่า 500 ชิ้น โดยนิทรรศการเปิดตัวของท่าพิพิธภัณฑ์คือ 200 Years Journey Through Thai Modern Art History ซึ่งจัดแสดงผลงานศิลปะสมัยใหม่ของไทยกว่า 2 ศตวรรษ ตั้งแต่ยุคขรัวอินโข่งจิตรกรเอกในสมัยรัชกาลที่ 4 จนถึงศิลปินรุ่นใหม่ในปัจจุบัน ผลงานที่จัดแสดงมีมากกว่า 100 ชิ้น พร้อมกับผลงานเพิ่มเติมที่ไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อนอีกราว 20 ชิ้น ด้านในจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บูมนะคะ ผู้จัดการท่าพิพิธภัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอยากสอบถามพี่บูมว่าท่าพิพิธภัณฑ์คืออะไร มีรูปแบบในการนำเสนอศิลปะเป็นแบบไหนให้พี่บูมแนะนำค่ะ
จริงๆ เราเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนนะครับ ก่อตั้งโดยคุณพิริยะแล้วก็คุณกรกมลประชาจิตพันธ์นะครับ ซึ่งทั้งสองท่านจริงแล้วเป็นนักสะสมงานศิลปะครับ แล้วก็นิทรรศการแรกที่เรานำมาจัดแสดงเนี่ยก็คือเป็นคอลเลกชันสะสมส่วนบุคคลของทั้งสองท่าน
อืม
ซึ่งจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทยครับ
ก็แอบเห็นว่าเป็นการรวบรวมศิลปะตั้งแต่สมัย 200 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
จนถึงปัจจุบันเลยแอบเห็นว่ามีน้องมอลลี่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากน่าสนใจมากๆอยากทราบว่าทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขานำมารวมกันยังไงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จริงๆ ก็คืออย่างที่บอกว่าเราเล่าเกี่ยวกับศิลปะสมัยใหม่เนี่ยสมัยใหม่จริงๆมันเริ่มต้นขึ้นประมาณช่วงสมัยรัชกาลที่
อืม
3 ถึงรัชกาลที่ 4 ครับซึ่งก็ถ้านับย้อนไปก็ประมาณ
อืม
200 ปีที่แล้ว แล้วก็คือเป็นช่วงที่เราเริ่มรับอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามา แล้วก็มีผลเปลี่ยนแปลงงานศิลปะไทยจนถึงยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยครับเราก็ไล่เรียงผลงานศิลปะตามไทม์ไลน์หรือช่วงเวลามาครับ
อืม โอ้น่าสนใจมากๆวันนี้ต้องรบกวนพี่บูมพาเราเดินชมกันนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ และจริงๆก็คือที่เราพามาดูงานชิ้นแรกชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้จะเป็นผลงานของขรัวอินโขง ซึ่ง
อืม
เป็นพระภิกษุที่อยู่ในช่วงประมาณปลายรัชกาลที่ 3 ต้นรัชกาลที่ 4 คนนี้แหละครับเป็นคนที่ริเริ่มนำเอาหลักการที่เรียกกันว่า perspective หรือทัศนียวิทยาเนี่ยซึ่งเป็นหลักการที่ทำให้การเขียนภาพดูมีความสมจริงและเป็น3มิติยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นผลที่ทำให้งานจิตรกรรมไทยประเพณีสมัยก่อนมีความเปลี่ยนแปลงและมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะเห็นเป็นภาพของ
อื ม
ภาพปริศนาธรรมที่เขียนอย่างสมจริงเราจะเห็นอาคารบ้านเรือนนะครับทิวทัศน์ต่างๆเหมือนกับที่ตาเรามองเห็นนะครับ
ซึ่งผลงานของขรัวอินโข่งเนี่ยมีอายุกว่า
เกือบ200 ปีครับใช่ครับ
เกือบ 200ปีแล้วเป็นยุคแรกๆของการเริ่มศิลปะสมัยใหม่ใช่ไหมคะโอ้
ใช่ครับ นี่แหละครับ
ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสเห็นที่นี่เลยเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่หนูได้เห็นภาพนี้แล้วก็ ได้รู้จักกับขรัวอินโข่งเพราะว่าหลายท่านอาจจะได้ยินแว่วๆแต่ว่าไม่ทราบว่าท่านเป็นใครมาจากไหน
จริงๆ ปกติแล้วภาพของขรัวอินโข่งเนี่ยจะหาได้ตามจิตรกรรมฝาผนังในวัดครับแต่น้อยชิ้นที่จะมีแยกเป็นชิ้น
อ่า
เป็นภาพเขียนนะครับใส่กรอบอยู่อย่างนี้นะครับและที่สำคัญเลยก็คือเราก็จะเห็นสิ่งที่มีแรกเริ่มในสมัยนั้นช่วงรัชกาลที่ 3 ที่ 4 อย่างเช่นเรือกลไฟ ธงช้างที่เป็น
อืม
งวงหันลงอะไรเงี้ยครับซึ่ง มีในช่วงประมาณปลายรัชกาลที่ 3 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่สำคัญที่สุดในช่วงของศิลปะสมัยใหม่ในยุคแรกๆของนิทรรศการนี้ครับ
อ่า
ไทยประเพณีที่เริ่มรับอิทธิพลจากตะวันตกใช่ไหมครับอย่างขรัวอินโข่งมีหลักทัศนียวิทยามาเขียนให้สมจริงมากยิ่งขึ้นบางภาพก็จะเริ่มมีการใช้หลักกายวิภาคนะครับมาเขียนภาพตัวละครในภาพให้มีความสมจริงนะครับก็จะ
อืม
มีความ สวยงามสมจริงมีการให้แสงเงาในภาพด้วยเนี่ยครับ
ก็คือภาพมีชีวิตมากขึ้นในยุค
ใช่ครับดูใช่ครับ
เริ่มต้นในยุคนั้นอืม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็มีด้านในครับด้านในก็จะเป็น portrait หรือภาพเหมือนบุคคลครับ นี่ก็จะเป็นภาพรัชกาลที่ 5 ครับ
รัชกาลที่ห้า
เป็นภาพถ่ายนะครับอันนี้
เป็นภาพถ่ายแล้วก็มีการส่งไปให้ทางยุโรปเขาวาดเขียนขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะอันไหนคือภาพที่เขียนขึ้นมาใหม่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นภาพนี้ครับ
อ่า
ลองสังเกตดูจากวิธีการนั่งการฉลองพระองค์ทุกอย่างคือเป็นภาพถ่ายภาพนี้เป็นต้นแบบและ
เป็นต้นแบบแต่ว่า
ใช่ของจิตรกรรมสีน้ำมันชิ้นนี้ครับ
แต่
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็น เฉพาะเลยของศิลป์พีระศรีครับ
อ่า
หรือว่าคอราโดเฟโรชีแต่ว่าผลงานชิ้นนี้จะเป็นผลงานที่สร้างสรรค์โดยลูกศิษย์ของท่านครับชื่อว่าเขียนยิ้มสิริคนนี้ก็จะเป็นศิลปินชั้นเยี่ยมศิลปินแห่งชาติของเมืองไทยคนสำคัญเลย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมี ผลงานที่เป็นทั้งเหรียญนะครับ คือจันศิลป์เนี่ยก่อนมาเมืองไทยเนี่ยออกแบบเหรียญนะครับในอิตาลีมาก่อน แล้วก็ได้รับการคัดเลือกเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะครับ เพื่อมาสร้างพวกอนุสาวรีย์รูปปั้นรูปเหมือนของพระมหากษัตริย์ครับ
อ๋อนี่คือจุดประสงค์ที่ท่านได้
เดิมใช่ครับ
เดิมมาที่ประเทศไทยเพราะว่าจะมาสร้างรูปปั้นมาอ๋อให้กับท่านพระมหากษัตริย์
เมืองใช่ใช่ครับ แต่ใน ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคือการจะมาทำพวกอนุสาวรีย์ใหญ่ๆเนี่ย คนเดียวทำไม่ได้ดังนั้นแกก็เลยต้องมีลูกมือทีนี้ลูกมือคนไทยเนี่ยไม่มีความรู้แบบท่านท่านก็เลยจำเป็นต้องตั้งโรงเรียนขึ้นมานะครับแล้วก็โรงเรียนเนี่ยตอนภายหลังก็ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นมหาลัยศิลปากรนะครับแล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็คือเนื่องจากพอ
ตั้งโรงเรียน อืม อืม
มีการสอนมีนักเรียนใช่ไหมครับท่านก็เลยมีการ ร่างหลักสูตร
อื
หรือหนังสือเรียนศิลปะยุคแรกๆของเมืองไทยขึ้นมานะครับ
ม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนังสือทฤษฎีแห่งองค์ประกอบเป็นภาษาในสมัยจอมพลป
ทฤษฎีเลย
ใช่ครับเขียนจะแตกต่างจากเราซึ่งภายในต้นแบบของหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
ก็จะเป็นคล้ายๆกับ
เหมือนลายเส้นต่างๆ
ใช่ครับเป็นแบบการเรียนการสอนศิลปะในยุคแรกๆของเมืองไทยครับ
ตัวอย่าง
อันนี้ก็จะเป็นพวกภาพทิวทัศน์ ในสไตล์ต่างๆครับอันนี้จะเป็นผลงานของคุณจิตรบัวบุตรนะครับซึ่งเป็นศิลปินไทยที่ ได้ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเป็นภาพของฤดูใบไม้ผลินะครับในสวนอุเอโนะในช่วง
อืม
ที่ซากุระกำลังบานนะครับ ก็เป็นช่วงที่ท่านไป ปิกนิกนะครับกับแฟนสาวนะครับ
ภาพนี้สวยมากเลยค่ะเป็นเทคนิค
เป็นสีน้ำมันครับแต่ว่าไม่ได้ใช้พู่กันนะครับใช้เกรียง
สีน้ำมัน ใช้เกลียง
ในการปาดป้ายให้มันเกิด
ทำให้ดูมี texture แล้วก็ดูสมจริงมีชีวิตชีวามากขึ้นจริงด้วย
ใช่ ใช่ครับ จริงๆภาพในพวกในสไตล์เหล่านี้ครับด้วย ชื่อสไตล์เขาจะเรียกว่า Impressionist เนี่ยครับ
อืม
มันเป็นภาพที่เขียนขึ้นจากความประทับใจในช่วงของแสงบรรยากาศนั้นๆดังนั้นเลยจำเป็นจะต้อง เมื่อศิลปินจำเป็นจะต้องเก็บช่วงเวลาเหล่านั้นจำเป็นจะต้องเขียนมันอย่างรวดเร็ว
อ่า
ดังนั้นก็เลยต้องเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไม่มีเวลามานั่งเกลี่ยให้มันเรียบเนียนสวยงามใช่ไหมครับก็เลยเห็นเป็น texture ต่างๆใช่ครับ
อืมนี่คือที่มาของศิลปะประเภทนี้ก็คือต้องการเก็บภาพความทรงจำความประทับใจให้ในช่วงเวลานั้น
ใช่ครับ ในช่วงเวลานั้นๆ ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆก็จะเป็นสไตล์ที่หลากหลายนะครับในห้องนี้ มีทั้งแบบที่เหมือนจริงนะครับแบบที่เริ่มคลี่คลายไปสู่รูปแบบที่เป็น abstract หรือนามธรรม
อ่า
นะครับเป็นสไตล์ modern ในช่วงกระแสต่างๆนั่นเองนะครับ
นั่นคือวัดอรุณหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นวัดอรุณที่เขียนขึ้นจากความทรงจำนะครับของศิลปินไทยที่ชื่อว่าหม่อมเจ้าการวิจักรพันธ์นะครับจริงๆแล้วท่านเป็น
อ่า
ศิลปินไทยที่เก่งเรื่องของสีน้ำนะครับแล้วก็เป็นคนสนิทของรัชกาลที่7ภาพนี้เป็นภาพที่เขียนขึ้นในช่วงที่ท่านอยู่อังกฤษแล้วก็มีความคิดถึงเมืองไทย
อื
นะครับ
ม
แล้วก็จะเป็นเนี่ยแหละเป็นชื่อภาพก็คือฝันถึงเมืองไทยนะครับก็เลยถ่ายทอดมาเป็นภาพของวิววัดอรุณ
อืมอาจจะเป็น
นะครับ
ภาพความทรงจำก็เลยอาจจะไม่ได้
ในความคิดของ
มีรายละเอียดมากนักแต่ว่า
เหมือนความทรงจำอันเลือนลางอะไรอย่างเงี้ยใช่
ความทรงจำอันเลือนลางแต่ว่าพอมองปุ๊บเราทราบได้เลยว่านี่คือวัดอรุณ
วัดอรุณใช่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องส่วน ห้องสีแดงกันครับ
ห้องสีแดง
ซึ่งเป็นห้องที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับศิลปะแบบสมัยใหม่ที่เป็นได้รับอิทธิพลจาก ความคิดความเชื่อวิถีชีวิตของไทยนะครับเมื่อกี้อาจจะเป็น
อ่า
modern แบบตะวันตกแต่ด้านนี้จะเป็น modern ที่ เอา วิธีคิดเอาวิธีการสร้างสรรค์แบบตะวันตกมาผสานกับแรงบันดาลใจแบบไทยๆนะครับ
มา อ่า
ซึ่งก็จะมีภาพที่สำคัญที่สุดอยู่ด้านในนะครับ
เชิญเลยค่ะ
อาจจะเริ่มจากประติมากรรม2ชิ้นนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
2ชิ้นนี้ก็จะเป็น ผลงานที่สร้างสรรค์โดยเขียนยิ้มสิรินะครับ ซึ่งเป็น
เป็นลูกศิษย์
ของศิลป์พีระศรีใช่ครับซึ่ง
ของเสียนพิรศรีค่ะ
เป็นคนที่เก่ง แล้วก็ได้รับทุนให้ไปศึกษาที่อิตาลีแล้วก็ในช่วงหนึ่งก็ได้รับ ทุนให้ไปเรียนศิลปะกับเฮนรี่มัวร์ประติมากรชาวอังกฤษนะครับ
อืม
แล้วก็ท่านเนี่ยสร้างสรรค์งานประติมากรรมที่ มีการถ่ายทอดรายละเอียดหรือแรงบันดาลใจแบบไทยๆมานะครับโดยที่ลดทอนรายละเอียดบางอย่างเราก็จะเห็นว่ามันมีความเหมือนคนแต่ก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับซึ่งงานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นที่ชื่อว่าเริงระบำนะครับเป็นชิ้นงานที่
อืม
ดูได้ทั้งเป็นแบบฝรั่งและเป็นแบบไทย
อ่าใช่อาจจะเหมือนการรำ
จะดูว่าเหมือน รำก็เหมือนจะเหมือนบัลเล่ก็เหมือน
บัลเล่ต์ก็เหมือนแบบ
ใช่ครับ
ผสมผสานกันอย่างลงตัวมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีงานชิ้นนี้นะครับอีกชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นผลงานของท่านชิ้นนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเป็นชิ้นที่ได้รับรางวัลเหรียญทองศิลปกรรมแห่งชาติครั้งแรกในสาขาประติมากรรมนะครับชื่อว่าเสียงขลุ่ยทิพย์
อ่า
นะครับ
เสียงขลุ่ยทิพย์
ก็จะเป็นรูปของชายเป่าขลุ่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่างที่บอกครับว่าท่านลดทอนรายละเอียดแล้วก็กลึงเกลาเส้นต่างๆให้มีความคดโค้งล้อรับกันอย่างสวยงามเป็นงานประติมากรรมที่มองจากมุมไหนก็สวย
อ่า
ครับมองได้ทั้ง 360องศาเลยลองสังเกตดูก็ได้ครับ
งั้นต้องขออนุญาตเลยค่ะ
คือเอี้ยวตัวได้สวยงามทุกท่าครับ
ใช่ ทุกอย่างรับกันหมดจริง
ใช่ครับ
เป็นเหมือนศิลปะของไทยแต่มีความ modern
ใช่ใช่ครับคือท่านได้แรงบันดาลใจมาจากพวกพระพุทธรูปแบบสุโขทัยฮะเพราะด้วยความอ่อนช้อยสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมใช่ค่ะ
ได้แรงบันดาลใจมาจากเส้นสายแบบไทยๆนี่แหละเอามาผสานกับวิธีคิดแบบตะวันตก
เป็นชิ้นที่ได้รางวัลด้วย
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปแล้วก็ฉากนะครับของ อาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤตซึ่งเป็นศิลปินไทยที่มีความเชี่ยวชาญ หรือมีความรู้ในเรื่องของศิลปะแบบไทยประเพณีเป็นอย่างดี และท่านก็คัดเลือกเอา รูปแบบที่โดดเด่นของศิลปะโบราณแบบต่างๆ มาสร้างสรรค์เป็นพุทธรูปเป็นสกุลช่างของท่านเองครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นผลงานที่เข้าใกล้กับยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีผลงานหลากหลายประเภทนะครับ อย่างเช่นงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นงานที่สร้างสรรค์โดยคุณนาวินลาวัญชัยกุลนะครับ เล่าเรื่องเกี่ยวกับศิลปินไทยที่มีชื่อมากที่สุดอีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าอินสนวงสามนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของศิลป์พีระศรีนะครับ แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะไปเที่ยวที่เมืองฟลอเรนซ์นะครับ ซึ่งเป็นเมืองต้นกำเนิดศิลปะ ของยุโรปนะครับ แล้วก็เป็นเมืองเกิดของอาจารย์ศิลป์แต่จะไปแบบธรรมดาก็ไม่ได้ท่านก็เลยไปขอสปอนเซอร์จากแลมเบรตต้านะครับ เป็นสกูตเตอร์เนี่ย
อืม
แล้วก็ขับ สกูตเตอร์คันนี้ ตั้งแต่ อินเดียไปจนถึงอิตาลีเลย
เหรอคะ
ใช่ครับ เราก็จะเห็นถึงสถานที่ต่างๆ ที่ท่านได้ไปท่องเที่ยวผ่านสกูตเตอร์คันนี้นะครับ
รูปแบบคล้ายกับโปสเตอร์หนังสมัยก่อนใช่ไหมคะ
โปสเตอร์ใช่ครับ แล้วก็อาจจะเข้าใกล้เคียงยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ก็จะเห็นเป็นงานที่เป็น character art ต่างๆนะครับ
นี่เจอ แล้ว character art น้องมอลลี่
ใช่ครับ จริงๆก็คือเป็น Cry Baby สร้างสรรค์โดยศิลปินที่ชื่อว่ามอลลี่นิสาสีคำดีนะครับ
อ๋อ ก็คือคุณมอลลี่สร้างสรรค์
ก็จะเป็น
Cry Baby ขึ้นมา
ใช่ครับ ก็จะเป็น character หนึ่งที่น่าจะเรียกได้ว่า น่าจะดังที่สุดในเมืองไทยนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือ แทบจะทุกคนเลยทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยต้องรู้จัก
ทุกคน ผู้ใหญ่
แน่นอนกับ Cry Baby
อาจจะได้อิทธิพลจากการที่ถูกคัดเลือกจาก Pop Mart นะครับบริษัทของจีนทำเป็นของเล่นแล้วก็เลยทำให้งานศิลปะเนี่ยไม่ได้เข้าถึงได้เฉพาะคนที่มีเงินสะสม
อ่า
แต่คนธรรมดาหรือประชาชนทั่วไป ซึ่ง อยากจะซื้อหางานศิลปะชิ้นเล็กๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้จับจองเป็นของตัวเองครับก็เลยทำให้
อืม
งานศิลปะ แบบเนี้ยครับ แพร่กระจายและเป็นที่เข้าถึงคนในหมู่มากมากยิ่งขึ้น
ใช่
นะครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสมาที่ท่าพิพิธภัณฑ์ทำให้เห็นเลยว่าศิลปะเนี่ยมากมายจริงๆเลยแล้วก็รวมถึงศิลปินของไทยเนี่ยก็มีมากกว่าที่เราคิดมากเลยวันนี้ได้อะไรเยอะมากๆเลยอยากให้พี่บูมค่ะช่วยแนะนำเรื่องของท่าพิพิธภัณฑ์แล้วก็เชิญชวนคนมาเลยค่ะ
ได้ครับก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวนะครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ล่าสุดนะครับบนพื้นที่ของเกาะรัตนโกสินทร์แล้วก็
อืม
อยากให้มาได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะไทยนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไร อย่างน้อยที่สุดก็คือจะได้เข้าใจว่าศิลปะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันมีพื้นฐานหรือรากฐานมาเมื่อ 200 ปีที่แล้วอย่างไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยพิพิธภัณฑ์นี้ครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
เหมือน ค่ะ
10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ
10 โมงถึง 6 โมงเย็นเปิดทุกวันก็สามารถเข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ศิลปะเนี่ยเหมือนที่แอบเห็นบนเว็บไซต์ใช่ไหมคะที่ได้เขียนไว้ว่า อายุสั้น
ศิลปะยืนยาวนะครับ
ศิลปะยืนยาวซึ่งเป็นไปอย่างนั้นจริงๆค่ะ
เป็นคำพูดของศิลป์พีระศรีเองนะครับ
อ๋อ โอเคก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาดูศิลปะกันที่นี่นะคะมาอิ่มเอมใจด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ภายในท่าพิพิธภัณฑ์ยังมีร้านจำหน่ายของที่ระลึกที่น่าสนใจมากๆ เป็นสินค้าแบบไทยประยุกต์ ผสมผสานความเป็นไทยกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว น่ารักจนได้ติดไม้ติดมือไปหลายชิ้นเลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจ ท่าพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ในโครงการท่าช้างวังหลวง เดินทางสะดวก ใกล้กับวัดพระแก้ว ท่ามหาราช และท่าช้างค่ะ โดยนิทรรศการ 200 Years Through Thai Modern Art History สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ก่อนจะเปลี่ยนเป็นนิทรรศการหมุนเวียนต่อไปค่ะ และเปิดให้บริการทุกวัน ชาวไทยมีค่าเข้าชม 100 บาท สำหรับนักเรียนนักศึกษา 50 บาท สำหรับเด็กที่มีส่วนสูงไม่ถึง 90 เซนติเมตร เข้าชมฟรีค่ะ
และนี่ก็คือการเดินทางของรายการ NavyJourneySpecial นะคะที่เราได้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ท่าช้างวังหลวงค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์กันเลยค่ะนอกจากที่นี่จะมีร้านค้ามากมายแล้วนะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์นะคะอย่างท่าพิพิธภัณฑ์ที่ได้รวบรวมศิลปะกว่า 200 ปีจวบจนปัจจุบันให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ และแม้ว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปนะคะศิลปะจะยังคงอยู่เป็นมรดกอันทรงคุณค่านั่นเองค่ะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะท่านใดที่กำลังมองหาที่เที่ยว one day trip ที่ท่าช้างวังหลวงเป็นอีกหนึ่งที่ที่คุณจะประทับใจค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ